สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นาจะทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ก็ตั้งน้ำซุปไว้เรียบร้อยแล้ว เดือดแล้วนะคะ น้ำซุป อุปกรณ์ของแม่นาก็จะมี ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะก๋วยเตี๋ยวรวมมิตร ก็มีเนื้อไก่ฉีกนะคะ มี ลูกชิ้นปลาเส้นปลายาวหั่นอย่างนี้ แล้วก็ลูกชิ้นหมูก็จะหั่นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมี เกี๊ยวกรอบๆนะคะ ใส่ด้วย แล้วก็จะมีกุ้งแห้ง ป่น แล้วก็ตังชายนะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชี มีเอาผักเท่าที่มีค่ะ ต้นหอมผักชีถั่วงอกทำเองค่ะ นี่ถั่วงอกทำเองนะคะทำแค่พอกินค่ะ นะคะ สวยงามค่ะถั่วงอกทำเองสดๆกรอบๆใช้เส้นเล็กค่ะลวกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นาจะทำ เลย จะทำกินหนึ่งชามก่อน เดี๋ยวเคลียร์หาที่วางชามสักหน่อย นะคะ จะทำกินหนึ่งชาม อยากกินหิวด้วย ดูนะคะแม่นาก็จะเอาเส้นใส่ก่อน เส้นที่ลวกไว้นะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน แม่นาไม่ค่อยชอบเส้นเยอะ เพราะว่าชอบน้ำเยอะๆมากกว่า เส้นน้อยๆ เส้นนี้ใช้เส้นเล็กค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่มดีนะคะ ลวกเสร็จก็แช่น้ำเย็น แม่นาจะขอใช้มือเลยนะคะ หยิบ ไก่ ไม่เอาเยอะ ลูกชิ้นปลาเส้นนี่ชอบเยอะ ลูกชิ้นนี้ลวกแล้วนะคะ ทุกอย่างเราลวกหมดแล้ว ต้มหมดแล้วนะคะ หั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ น่าใช้มือ กุ้งแห้งโรยไปเลยค่ะ ตั้งชายนะคะโรยเลย แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะคะ โรยลงไป ถั่วงอกนะคะ ใส่แนมๆค่ะ ใส่แนมๆนะ นี่ เสร็จแล้วก็ พริกไทยนะคะ พริกไทยลืมเปิดเอาไว้ก่อน ถือกล้องมือนึงก็เลยเปิดยาก ทุกอย่างจะเปิดได้หมดแล้ว พริกไทยโรยเลยนะคะ พริกไทยของฝรั่งนี่จะฉุนเผ็ด น้อยๆหน่อยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักน้ำซุป ขอใช้กระบวยนี้ น้ำซุป ต้มปรุงรสเหมือนต้มจืดอะค่ะ แต่เราใส่ซีอิ๊วด้วยนะคะ ใส่ลงไป น้ำซุปน้ำซุป ถ้าใครชอบน้ำขลุกขลิกก็น้ำขลุกขลิกนะคะ แต่แม่นาชอบน้ำเยอะๆ แล้วก็เอา หัวไชเท้าเปื่อยแล้วนะคะ หัวไชเท้าเปื่อยแล้วใส่ลงไป1ชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวของแม่นาก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็เอาเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยว วางแหนม หักก็ได้ค่ะ เพราะชิ้นมันยาวเกินไปนะคะ ชิ้นมันใหญ่ เรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวแม่นา น่าทานไหมคะ เราก็ปรุงตามใจชอบนะคะ อยากได้ถั่วงอกดิบก็ใส่อีกค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ